สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าคนบ้านบ้านมาอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่อังขอเสนอนะคะหญ้าตอนขี้คอกค่ะ สีชมพูอ่อนๆนะคะหญ้าผมยุ่ง ขี้คาง ขี้หมู ปอเสงนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมชื่อของเขาไม่เพราะเลยนะคะ แต่ดอกของเขาสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ลักษณะนะคะเป็นพันไม้พุ่มค่ะ ต้นเล็กนะคะ จัดอยู่ในจำพวกมะเขือค่ะ ลำต้นนะคะสูงได้ประมาณ สามถึงห้า ฟุตค่ะ เป็น เอ่อ ไม้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็โคนนะคะจะสีน้ำตาล ส่วนอ่อนๆของเขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็มีขนนะคะ นี่ค่ะ ต้นของเขานี่คือจะเป็นสีน้ำตาล พอปลายๆนี่ก็คือยังอ่อนอยู่ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ เป็นข้อๆนะคะส่วนใบค่ะ ใบมีลักษณะคายนะคะ
พี่ลอง search ชื่อมันลองลองลองดูนะคะ
แล้วก็มีขนด้วยค่ะ เป็นแฉกๆคล้ายๆใบมะระนะคะ แต่แฉกนี่คือจะลึกนะคะ เรียกว่าขี้คอกตัวผู้ค่ะ ส่วนขี้คอกตัวเมียนะคะ ใบนั้นก็จะมีลักษณะเป็นแฉกๆน้อยนะคะ แล้วก็ลึกตื้นกว่าค่ะ ขอบๆของใบนี่จะเป็นฟันเลื่อยเลยนะคะ สักๆทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะส่วนดอกนะคะ ดอกของเขาออกเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูอ่อนๆเลยนะคะ อ่อนหวานมากเลยค่ะ มีเกสรยื่นออกมาคล้ายๆชบาย่อส่วนค่ะ กลีบบางนะคะ ปลายกลีบมนค่ะ เกสรนี้ชมพูเลยนะคะ ชมพูแบบเข้มๆเลยค่ะ แล้วก็ยื่นออกมาเป็นหลอดออกมาเลยค่ะมีเมล็ดด้วยนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยกัน เอ่อ เพาะเมล็ดนี่แหละค่ะ เมล็ดของเขาแก่ๆก็จะโปรยอยู่ทั่วไปหมดเลยนะคะ ชาวบ้านบางคนก็จะไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์หรือว่าเป็นสมุนไพร คิดว่าเป็นหญ้ารกร้าง แล้วก็มีดอกเฉยๆค่ะส่วนที่มีประโยชน์ของเขานะคะ ต้นและใบนะคะ เอานำไปต้มรับประทานนะคะ เป็นยารักษาโรคไตพิการค่ะ แล้วก็ยังเป็นยาช่วยขับปัสสาวะด้วยนะคะ
คงจะอะไรดีมากนะ
ใบนี่ใช้ต้มเป็นยาค่ะ ใช้จิบนะคะ รักษาอาการไอ การขับเสมหะนะคะ
เกาะดีมากเนี่ย
รากรับประทานเป็นยาเย็นค่ะ ใช้ถอนพิษไข้ทั้งปวงเลยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ลำต้นก็ยังมีใยนะคะ ที่เหนียวเหนียวใช้ทำเชือกได้ด้วยค่ะส่วนใหญ่นะคะ ชอบขึ้นตามป่าราบค่ะ และลุ่มรกร้างนะคะ ทั่วไปเลยค่ะ ชอบแสงแดดมากๆ แล้วก็จะมีปลูกมากตามสวนยาจีนทั่วๆไปค่ะ